มาเดี๋ยวพี่หาให้ เอาสีชมพูทา
พาเด็กๆไปดูสัตว์ทุกคน
โอ้โห หน้าผา เออนั่นดินิดนู่นหน้าผา
ได้ผ่าเหรอ ได้ผ่าไปด้วย
เห็นช้าง
ข้ามสะพานหนองหลวงเชียงราย
หนองหลวง
อ๋อเมื่อวานน้องได้พามามาเส้นนี้เข้าทางซ้ายพุ่นก่อน
อุ้ยเขาหาปลากันเต็มเลยพ่อ อันนี้เหรอเขาเรียกหนองหลวง
อืม
นิดไปด้วย
วัดนู่น สิงห์
คนเยอะมากทุกคน รถหาที่จอดรถนะคะ
ขับรถไกลมาก
แม่
ต้นสักไหม
มันไม่ใช่
มันกัดไหม
ต้นอะไร
ต้นยางยางปลูกอ่ะ
ยางพารา
อืมต้นยาง
เดี๋ยวน้องบอกว่าจระเข้ไม่กัด
นี่ต้นยาง
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
จระเข้มันเป็นสัตว์จริงแล้วมันกัดดีเลย
นั่นไง อันนี้เสือดำ
บัวนะคะสระบัวทุกคน
มีแต่ มีแต่รถกระบะ
นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
ทางเข้าไร่นะยังไม่ถึงนะทุกคนยาวอยู่นะ
นี่ไล่กาแฟเขา
โอ้ยอมแล้ว
ต้นชาไร่ชา ไร่ชา
เขาตัดปลายมันออกแล้วมันปวงไม่เนาะ ปวงแล้วเขาเก็บเงินนี่ไล่ช้า
ดิดนั่นหรือเปล่า
ใช้หมดเลย อ๋อเขาจะลดมา
เฮ้ยสีพู
ดอกไม้สวยไหมลูก
ต้องมาช่วย
ดอกไม้สวย
สวยมากเลยช่วย
ชีพูชีพูเขา
นั่นรถแม่ใช่ไหม เหม็นอะไรอ่ะ
ถึงแล้วทุกคนค่ะครับ
แม่กลิ่นอะไร
ไม่รู้ลูกน้ำหรือเปล่า กลิ่นน้ำอ่ะ ไล่ชาทุกคน
ตอนนั้นมันมีสัตว์ แม่คันนี้มันมีสัตว์ปะ
สาวปอย ไปกับไป คิมมี่ ให้ทายว่าเราอยู่ไหน มาหลายคนทุกคนเป็นสิบ มีย่า มีตาดอนนะคะ นั่นสไลด์ลื่น
นายเป็นเฮละ
ตอนนี้คนเสือก็ใส่
ฟาร์มทัวร์บัส
อะไรนะ
ฟาร์มทัวร์บัส
ฟาร์มทัวร์บัส
สิงห์
คนละเส้นคนละเส้นนะคะ
โกน
ทำไมหนูไม่เหมือนนะแม่
เหมือนกันนั่นแหละลูก
วันนี้ป้าดาวมีความเป็นซิกมา
แค่สีมันคนละสี
ซิกมายังไงวะลูก
วันนี้ป้าดาวมีความเป็นซิกมามากเลย
ซิกมายังไงวะ
ใช่ไหมปุ้มเนาะ แต่วันนี้ป้าดาวมีความเป็นซิกมา
อืม
ปุ้มไม่รู้คำแปลจริงอ่ะ
แต่มันทำหน้า หายไปไหนกัน
วันนี้พี่พลอยกับป้าดาวซิกมา
น้องเว้ย น้องระวังรถมา
รถมาแล้วทุกคนรอรถกัน
อ่ะดมก่อนถ้าเป็นพี่อ่ะ
มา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 
ไม่เอา ถามเขาก่อนไหม ไม่เลยเดี๋ยวเขาจะประกาศค่ะเราไปขึ้นตรงนู้น
จอดนู่น
เขาไปจอดสถานี หาที่นั่งน้องปอย
นี่รถ
ข้างหลังหลังเลยหลัง
น้อย
นี่คันนึงได้ไหม คันหลังก็ได้
กันได้บุ
หลังสุดเพราะเพราะว่ามันจะได้ถ่ายวิวข้างหลัง
นั่งตรงไม่แดดริมนู้น ถ้านั่งริมนู้นจะไม่แดด
นะ
นั่งหลังแดดส่องนะลูก บ่ายโมงนะ บ่ายโมงมีสามคัน
ต้องขอสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สิงห์ปาร์ค เชียงราย แหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรกรรมและดอกไม้นานาพันธุ์นะครับในพื้นที่ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าไร่นะฮะ เดี๋ยวจุดจอดจุดแรกของเรานะฮะก็จะเป็นจุดบ่อ
แปดพันเจ็ดร้อยกว่าไร่
นะครับแล้วก็จะมีให้อาหารปลาด้วยนะครับ
อาหารปลา
รถของเราจะเป็นระบบ shuttle bus นะฮะจะเป็นระบบรถวนนะฮะวนทุกๆสิบห้านาทีนะครับลูกค้าสามารถอยู่จุดไหนนานเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นรถคันเดิมนะครับ
เฮียเฮียเธอดูดิเขาปลูกคุมคุมหญ้าแบบนี้
อ่าเดี๋ยวจอดจุดนี้ทุกท่านลงถ่ายรูปกันก่อนนะฮะเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีนะครับรถของ
เกาหลีปลูกแบบนี้นะ ฮะ
เดี๋ยวจุดด้านหน้าตรงนี้เราก็จะมีชาทุกท่านได้ชิมด้วยนะฮะชิมฟรีนะครับ ท่านไหนสนใจนะฮะอยากชิมชานะฮะติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราในซุ้มได้นะครับ
เออดอกเทียม
เดินขึ้นไปถ่ายรูปได้
เฮ้ยสวยสวย เนี่ยสวยสวย
แปดพันกว่าไร่
อันนี้
สวยงามมาก
ภูเขาเลย
มอเตอร์ไซค์มา
คือเจ้าหน้าที่
ลูกเขา
พ่อจะถ่าย
ปลูกยางพาราทุกคน
ต้นอะไรเนี่ย ยาง ยาง
แมวแมว
ยูนิคอร์นเออมียูนิคอร์นด้วย
ใช่เหรอตัวอะไรใช่ควายเหรอ
กระทิงแม่
<coughs> อย่านะเดี๋ยวกระโดดออกมานะ
เขาจะเลี้ยงเอาแต่เขามันงัวนี่
ไก่ป่าก็มีด้วย แพะแคะ
ตัวนั้นมันเดินดิพุงกลมกลม อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
จง
โคตรเผ็ดเผ็ดอยู่ ใครอ่ะ